พี่อะดีหมดเลยนะเพียงแต่ว่าผมผมติดนิดนึงเรื่องความสะอาด
ครับ ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพี่ฉาบเสร็จแล้วพรุ่งนี้เสร็จใช่ไหม
ครับ
อ้าววันเสาร์ก็มอบบ้านลูกค้าได้นี่ส่งส่งงานลูกค้าได้นี่
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ครับ
ได้ยังไงหลังคาไม่เสร็จเลย
ราคาตอนนี้ฝนมันตกอยู่ครับ
เอางี้ไม่เป็นไรพี่ทุกอย่างผมดูหมดแล้วมันก็ดูดีนะเพียงแต่ว่าผมเน้นเรื่องความสะอาดนิดนึง
ครับ ครับ
ทุกอย่างพี่ผ่านหมดแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นการฉาบเนาะ
ครับ ครับ
คือหนึ่งเลยการก่อนมันได้ได้แนวได้ฉาบอยู่แล้ว
ครับ
พอเรามาฉาบเฟี้ยมฉาบมันก็ง่ายแบบไม่ดีแล้วพี่
ก็เดี๋ยวเก็บฉาบเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็เก็บความสะอาดเรียบร้อย
ได้ได้พี่แต่ให้ดีเลยพี่ผมอยากให้ทำทุกวัน
ครับ
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยู่บ้านลูกค้าด้วยเนาะเขาจะมามาตรวจงานทุกวันเนี่ยเวลาเราไม่อยู่เรากลับกันแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ทำความสะอาดทุกวันเนี่ยผมขอตรงนี้แล้วพี่เนาะ
ครับ
แล้วหลังคาเขาติดอะไรหรือเปล่า
ก็ตอนนี้ฝนมันตกอยู่ติดไอ้ตอนนี้ไอ้สันกระเบื้องตัวเนี้ยยังไม่พอครับขาดอีกร้อยกว่าแผ่น
ของขาดใช่ไหม ร้อยกว่าเลยเหรอ
ครับ
แล้วช่างช่างเขาอยู่ไหม
อยู่ครับ
ช่างคนไหนอะ
นะครับ